เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน กองทัพภาคที่สองขอชี้แจงผลการปฏิบัติทางทหารในการโจมตีเป้าหมายภายใต้ขอบเขตเส้นปฏิบัติการหรือ Line of Operation ที่เป็นภัยคุกคาม โดยภารกิจทั้งหมดถูกวางแผนและดำเนินการภายใต้หลักการปฏิบัติด้านความมั่นคงและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งให้ความสำคัญสูงสุดต่อการป้องกันผลกระทบต่อประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ โดยในวันนี้วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่สองได้ตอบโต้การปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของไทยรวมทั้งต่อความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ชายแดน จากการตรวจสอบข้อมูลทางด้านยุทธการพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก การจัดกำลังเข้าทำการรบและการเตรียมการยิงสนับสนุนซึ่งอาจมีลักษณะที่คุกคามเสถียรภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน จึงนำไปสู่การปฏิบัติการทางทหารเพื่อยับยั้งทำลาย ฝ่ายกัมพูชาให้สิ้นขีดความสามารถทางการทหารในระดับที่จำเป็นต่อการรักษาความมั่นคงของรัฐและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่มีการปฏิบัติที่สำคัญได้แก่ การยิงทำลายตึกร้างที่ทำการเครือข่ายสแกมเมอร์บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี การยิงทำลายเสาแอนติโดรนในพื้นที่พระวิหารและห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ การกวาดล้างพื้นที่สวนมะม่วงหิมพานต์ซึ่งลุกล้ำเส้นปฏิบัติการในพื้นที่ช่องระยีทางทิศตะวันตกช่องจอม การเข้าควบคุมปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ การยิงทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียงในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตะควาย โดยคาดว่าในห้วงเวลากลางคืนฝ่ายกัมพูชาอาจมีการใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงต่อที่ตั้งทางพลเรือนเพ่งเล็งพื้นที่เดิมซึ่งเคยถูกยิงทำลายมาแล้วเพื่อสร้างความสับสนให้กับสนามรบ ทั้งนี้กองทัพภาคที่สองได้ปฏิบัติภารกิจอย่างรอบคอบตามหลักสากลของการป้องกันตัวเองตามกฎบัตรสหประชาชาติยึดหลักความจำเป็นและความได้สัดส่วนอย่างเคร่งครัด โดยกำหนดเป้าหมายเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานทางทหารคลังอาวุธศูนย์บัญชาการทางทหารและเส้นทางสนับสนุนการรบที่เป็นภัยต่อความมั่นคงกองทัพภาคที่สองตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่และลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นต่อภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อเอกราชอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนภายใต้เป้าหมายสูงสุดคือการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคและป้องกันไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ